เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่น้องชาวประมงเฮนะคะ ครม.อนุมัติวงเงินสินเชื่อ ห้าพัน ล้านบาท เพื่อเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการประมงระยะที่สอง ดอกเบี้ยต่ำเข้าถึงง่ายนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ที่ประชุมครม.เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เห็นชอบโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการประมงระยะที่สอง วงเงินสินเชื่อสูงถึง ห้าพัน ล้านบาท พร้อมอนุมัติกรอบวงเงินดำเนินโครงการและค่าชดเชยดอกเบี้ย รวม หนึ่งพันห้าสิบจุดห้า ล้านบาทนะคะ เพื่อสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกอบการประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้านใช้เป็นเงินทุนในการปรับปรุงเครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำการประมงนะคะ การจัดหาสินเชื่อครั้งนี้เป็นโครงการต่อเนื่องจากระยะที่หนึ่ง แต่ปรับเงื่อนไขใหม่นะคะ คือผู้ได้รับสินเชื่อจากโครงการระยะที่หนึ่งแล้ว จะไม่สามารถขอรับสินเชื่อจากโครงการระยะที่สองได้ เว้นแต่ชำระสินเชื่อทั้งหมดของระยะที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ประกอบการประมงที่เข้าร่วมโครงการนะคะ แต่ต้องมีสัญชาติไทยครอบครองเรือประมงที่มีทะเบียนเรือไทย มีใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ มีประสบการณ์มาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเป็นต้นนะคะ มีธนาคารของรัฐเข้าร่วมสองแห่งก็คือธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสของเรานั่นเองนะคะ ที่ให้กู้เงินและคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดต่อปี โดยรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ร้อยละสามต่อปี และผู้ประกอบการประมงจ่ายสมทบอีกร้อยละสี่ต่อปี เป็นระยะเวลาเจ็ดปีนับตั้งแต่วันที่กู้ โดยแบ่งเป็นหนึ่งธนาคารออมสินนะคะ ปล่อยสินเชื่อสนับสนุนเรือประมงขนาดตั้งแต่หกสิบตันกรอสขึ้นไป วงเงินสินเชื่อ สองพัน ล้านบาท ให้กู้รายละไม่เกิน สิบ ล้านบาท สอง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ปล่อยสินเชื่อสนับสนุนเรือประมงขนาดต่ำกว่า หกสิบ กรอส วงเงินสินเชื่อ สามพัน ล้านบาท ให้กู้รายละไม่เกิน ห้า ล้านบาทนะคะ และในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารที่ตนเองต้องการขอสินเชื่อนะคะ อัปเดตล่าสุดข่าวดีสำหรับชาวประมง ครม.อนุมัติวงเงินสินเชื่อกว่า ห้าพัน ล้านบาท เสริมสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการประมงระยะที่สอง ดอกเบี้ยต่ำเข้าถึงง่ายนะคะ